เออแต่ไม่เป็นไรนั่งข้างหลังก่อนอยู่แล้วไงเปียกก็ไม่เป็นไร
ไปไหน ไปไหนเล่นน้ำ
เอาจะพาไปน้ำตก
อืมรุ่นนี้เขาเอาแค่ขาแย่ๆก็นั่นถือว่ามาแล้ว ใช่ไหม
เรามุดลงไปในถ้ำแล้ว
อันนี้ไก่ทองเหรอ ไก่ทองใช่ไหม
ให้ลูกสาวหนีบผมเลย
อือหือ เอาตั้งแต่เล็กเลยเนาะ นี่ผมตั้งแต่เล็กเลยอ่ะ
เปรี้ยวน้ำ
ใช่แล้วค่ะ นี่ขอเพลงมาด้วยแอบตกใจ และชื่อเพลงว่าไอ้ควายนะคะ
ไม่รอให้แห้งก่อนนะแห้งยัง เปียกตูด ไอ้ตะกี้เห็นเขาขนขยะไปไว้ตรงไหนกันวะเห็นก็ขนกันเริ่มเลยอะ
เขาเคยเอากลับอ่ะ
อ้าวเหรอ
เขาออกไปทิ้งข้างนอกอ่ะ
เห็นเขาขนกันเริ่ม
ฉันเคยถามกับฉัน ว่าฉันรักเธอไม่อยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปคน ใครควรมากมายไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาแต่ไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ที่ฉันเพียงรู้ ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังอะไรเหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ อาจจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม
ถุงขยะไง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเจอถังขยะก็ทิ้งแล้ว
เอาตรงนี้เสร็จยังจะได้เก็บขาย
จะเก็บโต๊ะแล้วแก้วใครบ้างวะเนี่ย
ผักเขาอันนี้ไปเลย
อันนี้ไปเช็คใครเนี่ยเดี๋ยวหาเนี่ย
ของพี่เอ ของพี่
เสร็จยังคนสวย คนสวยว่าไงคะ
อาจจะฟัง
แหม่หนีบแป้เลย
อะไรเหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวัน
ขอบคุณค่ายังเอ้าขอบคุณค่าดิ ซื้อลูกอมแจกพี่ไอ้ด้วย1 เม็ด รู้เปล่า
ว่าสิ่งที่
ไม่มีตังค์
กินไหมกินลูกอมไหม
ให้ฉันรักเธอ
กินลูกอมไหม
นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอ
คิวไอ้แกไม่ออก